สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมครูตีนะครับ มีปกสวยๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับ ลิงก์ปกชุดแรกก็อยู่ ใน ช่องของครูตีเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปค้นหาในช่องได้เลยนะครับ ชุดแรกนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองนะครับ ปกชุดนี้นะครับดูตัวอย่างปกกันเลยนะครับ มีทั้งหมดสิบห้า สีด้วยกันนะครับ ปกนะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มี ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Photoshop เอาไว้ให้เพื่อนๆได้แก้ไข ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ นะครับ ดูตัวอย่างปกครับ นี่ครับเพื่อนๆจะมีหลายๆสีครับ แบบเดียวกันแต่มีหลายสีครับ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ได้นำไป ใช้ ประเมิน ต่างๆ งานต่างๆได้เลยนะครับ ก็มีไฟล์ Photoshop ที่แก้ไขให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆได้ดาวน์โหลด ไปใช้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็จะมีปก โหลดได้ทั้งหมดนะครับ เลยนะครับ สิบห้า ปก รวมทั้ง ที่แก้ไขได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ ข้างล่างแล้วนะครับ ถ้าปกเพื่อนๆแก้ไข Photoshop ไม่เป็นนะครับ เพื่อนๆก็นำไป ใส่เข้าไปในโปรแกรม Word ได้เลยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดที่โปรแกรม Word แทรกครับรูปภาพ นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปที่ไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับ อี พี สอง แล้วเพื่อนๆจะใช้ปก ตัวไหนเพื่อนก็กดเลือกได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ปกตัวไหนนะครับ แทรกครับ แล้วเพื่อนๆคลิกขวาครับ เลือกตัดข้อความนะครับ ข้างหลัง ข้อความเห็นไหมครับอ่าข้างหลังข้อความครับ กดที่หลังข้อความครับเพื่อนก็ ขยายให้เต็ม ขอบเลยนะครับ ให้เต็มกรอบเลยปก นะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น เอ สี่ อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆได้ นำมาใช้เลย แบบนี้ครับ เพื่อนๆ เพื่อนก็ใส่ข้อความได้เลยนะครับ แทรกข้อความได้เลยตรงนี้นะครับ เต็ม เอ สี่ เพื่อนก็แก้ไขจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดไปใช้ฟรีครับ นะครับ อย่าลืมกด ติดตาม Subscribe ให้ห้องเรียนครูตีด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็จะมีปกชุดใหม่ๆนะให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดกันนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ